ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ท่านระบุว่าการเปิดโรงงาน Unicq Technology เป็นการตอกย้ำการพัฒนา EEC คู่ขนานกับเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดโรงงานผลิต Unicq Technology ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดชลบุรี โดยมีนายยศสิงห์เหลี่ยมเลิศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายวิกรมกรมดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน นายจุลาสุขมานพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC และคณะผู้บริหาร ภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมในพิธี โดยการเปิดโรงงานครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียว ภายใต้พื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงที่เติบโตอย่างยั่งยืน โดยนายสุชาติได้กล่าวย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการลงทุนในพื้นที่ EEC อย่างมาก โดยเฉพาะโครงการที่ใช้เทคโนโลยีสะอาด ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมกับกำชับให้ทุกโครงการดำเนินการตามมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดที่สุด โดยทั้งนี้โรงงาน Unicq Technology ถือเป็นต้นแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรมยุคใหม่ ที่ผสานนวัตกรรมเข้ากับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สะท้อนภาพเศรษฐกิจสีเขียวที่รัฐบาลตั้งเป้าให้เกิดขึ้นจริงในจังหวัดชลบุรีและพื้นที่ EEC ทั้งหมด